สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวผู้ดำครับพี่น้อง พู้นครับ ลุงแม่กับลูกสองคนไปหยังบุญครับ เฮ็ดหยังบุญ เฮ็ดหยังครับ
กู้ปลาจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะปลา จ้า แต่ว่าอันนี้ปลาแห้งค่ะ แล้วต้องถ่ายเป็นแถวสิพี่น้อง
นี่พี่น้อง ตากเป็นแถวไปครับ
จ้า
ตากเป็นแถว ได้กู้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนี่ยพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย เธอเป็นปลาอีหยังเนี่ย
ปลาขาวนี่ครับ
จ้า
ปลาขาวเด้อพี่น้อง เป็นปลาขาวสร้อย ปลาขาวหยังนี่ล่ะ แต่บางทีอาจจะมีแน่ไปจังซี่ค่ะ มีปลากระแยงเห็นบ่ค่ะ ปลากระแยงกับของแซ่บเด้อพี่น้อง บ่ต้องตกใจเด้อค่ะ คันมีไปแล้วก็มีอันนี้
จ้า
ปลากระทง
ปลาสะทง บางอันปลาสะดุ้งเนาะค่ะ มันก็มีปนไปเนี่ย หรือว่าปลากระเดิด ปลากระดี่นะคะ แพตากแห้งไปเนาะพี่น้อง ก็รวมๆกันไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าปลาหลักก็จะเป็นปลาขาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับ ปลาของเขานี่แห้งสนิทเลยเด้อพี่น้อง แห้งคักค่ะ ยังว่าเสริมว่า อันบ่อยากไล่เป็นปริมาณให้พี่น้องนั่นล่ะ เพราะว่าอย่างที่ค่ะ เวลาไปชั่งแล้วน่ะ มันก็ได้หลายโต แต่ว่าน้ำหนักมันบ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่น
ก็เสริมกันเลยคร่าวๆเอากับประมาณ 200 กรัมเด้อค่ะ ประมาณนี้
เก็บใส่
ถุงหนึ่งกับ 100 เดี๋ยวสาวเสริมหาไปแพ็คว่าได้หลายส่ำใดเนาะ มันอันบ่ได้หลายพี่น้อง ปลาสาวเสริมหันบ่ได้หลายเด้อค่ะ มีพี่น้องเพิ่นสั่งพรีออเดอร์ อันโอเพิ่นอันอิหยังก็ล่ะ สั่งออเดอร์มาจั่งซี้ บางรอบน่ะสาวเสริมได้ตอบไปว่าปลารอบนี้หมดนั่นล่ะค่ะ กับพี่น้องทักดูๆเอาเด้อค่ะ เพราะว่าสาวเสริมมันอยู่ในไลน์น่ะมันหลายเนาะเธอเนาะ นอกจากบางท่านจั่งซี้เพิ่นโอนมาไว้เลย เวลาสาวเสริมมีจั่งซี้สาวเสริมก็ส่งให้ตามนั่นกะนั่นแหละนะค่ะ กันเลย เดี๋ยวเก็บแล้วค่อยสิพาพี่น้องไปแพ็คให้พี่น้องมึงเด้อค่ะ เดี๋ยวมาว่า
นี่พี่น้อง
แห้งดี ปลาขาว เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นปลาขาวแห้งเลยเนี่ยพี่น้อง ฟังแต่เสียงรถจนกรอบ
กรอบกิ๊บแก๊บ
เดี๋ยวมีสองไส้นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกไส้หนึ่ง แต่ว่าเฮาจะรวมกันเด้อค่ะ คะกันเนาะแม่เนาะ
นี่ ปลาขาวครับ
พี่น้อง ฟังเสียงเด้อค่ะ น่ะ เฮาถึงบอกปริมาณน้ำหนักบ่ถืก เพราะว่าหยัง บางมื้อปลาเฮาได้ไส้น้อยเนี่ยพี่น้องเห็นปะ เนี่ย ได้ไส้น้อยไปนี่ สาวเสริมสิบอกพี่น้องไปว่า 200 กรัมเลย จังซี้มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ บางมื้อ จังว่าหาไปเบิ่งตอนชั่งเอาพี่น้อง เนี่ย 100 น่ะมันเกินคุ้มพุ้นเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาตากจากแดดบ่ ก็บ่รู้ เพราะว่าสาวเสริมบ่อยากส่งปลาแดดเดียว เพราะว่าย้อนว่าไอ้มันย้านมันเกิดหนอนเกิดหยังซี้เนาะเธอเนาะ แม่น อันนั้นสิเฮาก็หมดปัญหาเลยเธอว่าบ่ แล้วก็อีกอย่างก็ได้กินปลาแซ่บ ตั้งดีๆเนาะค่ะ ตั้งน้ำมันดีๆแล้วพี่น้องนะ
จวดเลย
จวดลงบาดเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถนี่
ไปครับ ไปแพ็คปลาพี่น้อง
นี่ค่ะ
ครับ แพ็คปลา
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องนี่ค่ะ เอาจะมาแพ็คให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง อันถุงหนึ่งน่ะ ถุงละ 100 เด้อค่ะ กับปริมาณน่ะ แล้วเสริมตอบบ่ได้เพราะว่ามันแห้งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เต็มถุงนี่ล่ะค่ะเนี่ย ถามว่าถ้าเอาน้ำหนักทอกันน่ะบางมื้อสาวเสริมได้ปลาน้อยสาวเสริมเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าเราก็บ่ได้หยังเนาะแม่เนาะปลาสดก็ซุมื้อนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแพงอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นยกสะดุ้งให้แต่มันบ่ค่อยได้
นี่ก็ขายโลละ50จริงๆแล้ว
ปลาสด6 โล7โลพี่น้องมาเป็นปลาเนี่ยโลนึง
ปลาปลา
ค่ะ คิดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
พูดครับเต็มถุงดีอยู่ดิ
จ้ะอืม
ดูนะให้พี่น้องเบิ่งในเถอะเอามานี่แม่ เนี่ยค่ะ100 บาทพี่น้องคุณน่ะ
จ้ะ
เต็มถุง
เป็นถุงจ้ะ
<laughs> ถ้าเป็นปลาสดนี่ประมาณโลกว่า
จ้ะ ถ้าเป็นปลาสดก็โล
ขั้นตอนอีกหลายหลายอย่างบ่แม่นแพ้แล้วเด้พี่น้องปลาเขาน่ะแพ้แล้วเขาต้องมาล้างหน้าท้องให้ดีเด้อค่ะ เนี่ยมา เธอมาได้พี่น้องเบิ่งเนาะเปรียบเทียบกัน
นี่
พี่น้องเบิ่งความสะอาดของปลาเนี่ยค่ะอันนี้คือเขาล้างให้เรียบร้อยเด้อค่ะเรียบร้อยเนี่ยพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกันปลาจะเป็นแบบนี้ ปลามันจะเป็นเขียนี่เนี่ยค่ะ ถามว่ามันกินได้บ้างก็กินได้แต่ว่ามันบ่งามเบิ่งเส้นๆสั่งให้เบิ่ง หาโตเขาล้างสะอาดแล้วมันก็บ่มีโตดำนะพี่น้อง
บ่มี
<laughs> สิหาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า
โอ้
ถ้าบางอันน่ะถ้าเขาบ่ล้างหน้าท้องสิเป็นจังไดเนี่ย สิเป็นแบบนี้นะค่ะแต่มันบ่ได้เป็นอีหยังนะค่ะแต่มันสิบ่งามซื่อๆแต่นี่เขาสะอาดเขาก็มาเฮ็ดขูดออกหมดเนี่ยค่ะจนเป็นแต่เนื้อปลาเลยเด้อพี่น้อง นี่ล่ะเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเด้อค่ะ ใจใส่ทุกๆอย่าง ปลาแห้งบางที่ก็มีหลากหลายเนาะแม่เนาะมีทุกแบบทุกอัน
จ้ะ
ถุงละ100 บาทสำหรับผู้เฮ็ดก็ว่าคุ้มสุดๆเด้อพี่น้อง คุ้มสุดๆถ้าว่าสะสมซื้อกิน100 บาทน่ะคือคุ้ม
แพ็คใส่ถุงใส่ถุงไป
เพราะว่ากว่าเขาจะมาคั่วแล้วก็แพ้อีกค่ะ แพ้แล้วก็มาหมักหน่อยนึงบ่ต้องย่านเค็มเด้อค่ะบ่แม่นปลาเค็มเด้อพี่น้องปลารสชาติของเขาจะบ่เฮ็ดจืดพร้อมกลมกล่อมนะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็พอดีเลยแหละ
ปลาเขาก็ดีล่ะจ้ะ
กลมกล่อมเต็มถุงขนาดนี้เด้อค่ะ100 บาทปริมาณเกือบ200 กรัม หยิบออกได้แล้วแม่เขาไม่เกินหยิบออกเลยเพราะว่าลูกบ่ได้สั่ง บอกให้แม่เบิ่ง
ใส่ถุงคนละถุง
ปลาช่วงนี้นะพี่น้องสาวเสริมก็จะขอแจ้งไปก่อนเด้อค่ะปลาช่วงนี้น่ะมันบ่ได้หลาย พร้อมบ่ได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สั่งเข้ามาเวลาเพิ่นสั่งเข้ามาสาวเสริมก็สิตอบว่าปลารอบนี้มันหมดเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับพี่น้องบางท่านน่ะหมดก็บ่เป็นหยังเจ้าได้ยามใดเจ้าก็ค่อยส่งให้พี่น้องเพิ่นก็จะวางสิเนาะค่ะขอเป็นวางซั่นล่ะสาวเสริมก็สิรับออเดอร์ไว้มีปลาแล้วสาวเสริมส่งให้ค่ะถ้าพี่น้องยังบ่รับน่ะถ้าพี่น้องยังบ่แบบว่ารับน่ะสาวเสริมก็จำบ่ได้บัดน่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็บอกให้สาวเสริมแจ้งอยู่แต่หลายสาวเสริมน่ะมันหลายเนาะถึงหลายถึง inbox กันนะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะคันตอบสาวเสริมบ่มีแอดมินกะคนที่ตอบก็เป็นสาวเสริมผู้เดียวเด้อค่ะรับรองว่าบ่โกงแน่นอนเด้อพี่น้อง บ่โกงแน่นอนคันพี่น้องก็สนใจอีหลีก็รับไว้เลยค่ะเพราะสาวเสริมมีแล้วก็จะส่งให้ตามคิวพี่น้องเลยเด้อค่ะ เพราะว่าบางท่านผู้ลางคนอ่ะเพิ่นมีแล้วค่อยแจ้งเสียเสริมกะบ่ทันได้แจ้งหรือว่าบ่ต้องใส่พี่น้องกะดูๆขยันทักเสริมมาเนี่ยก็ได้ค่ะถ้าเสริมมีป่าละไปถ้าเสริมมีป่าละไปจังซี่ค่ะ3-4มื้อทัก3-4มื้อทักก็ได้ครับพี่น้องยังบ่อยากโอนนะค่ะ ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ พี่น้องยังบ่ต้องโอนเงินค่ะแต่ว่าพี่น้องทักเสริมดูๆแน่เนาะค่ะถ้าพี่น้องก็สนใจอีหลีจังซี้เพราะว่ามันบ่แน่นอนบางมื้อเราก็บ่ได้ปลานะพี่น้อง บางมื้อบ่ได้ปลาเลยมันก็บ่มี บางมื้อบ่ได้ปลาเลยมันก็บ่มี พี่น้องก็ทักดูๆเอาบ่ต้องโอนเงินก็ได้ค่ะยังบ่ทันโอนก็ได้เนาะทักดูๆเอา
แม่นครับ เทื่อ บ่ได้ติเหรอลืม
สองมือทักสามมือทักจังซี้ค่ะได้อยู่พี่น้อง
ถุงไปใส่กัน
ว่าเสริมแจ้ง นี่พี่น้อง บางทีเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถามอยู่บางทีปลาน่ะมันได้มาละรวมกันซะเสริมเฮ็ดไปโลดแฮงบางทีเด้อค่ะพี่น้องโอ๊ยพี่น้องนี่เพิ่นได้ปลาซิวอ้าวน่ะพี่น้อง ของแซ่บเด้อนะค่ะบ้านซะเสริมขายโลละ700ปลาแห้งน่ะค่ะ ซะเสริมกันเลยว่าโอ๊ยพี่น้องก็คงสิมักอยู่ก็เลยปนไปนำพี่น้องบางท่านเพิ่นก็เลยว่าเอ้าคือสร้างปลาขาวก็ได้ปลาซิวอ้าวมันก็เลยมันได้ผสมกันไปเนาะแม่เนาะบางเทื่อปลาสะดุ้งเพิ่นยกขึ้นมาน่ะปลาซิวอ้าวตัวใหญ่ๆนะ
จ้า อันนี้ก็ผสมกัน
นี่ก็ผสมกันแน่เด้อค่ะ
ปลาขาวน้อย
มีปลานั่นปลานี่ปนไปนำแน่แต่ว่าปลาขาวเขาส่วนหลายก็เป็นปลาขาวแล้วเป็นปลาลัก แห้งสนิทเลยพี่น้องกรอบเลย นี่ส่งต่างประเทศได้ แต่ว่าพี่น้องเอาไปหูที่เพิ่นสั่งหลายๆน่ะแกะออกจากถุงแล้วเด้อค่ะ แห้งสนิทก็จริงอยู่แต่ว่าการที่ว่าเราไปซีนน่ะบางทีมันมีลมมีหยังเข้าแน่ซีนออกโลดเอากระดาษห่อไว้บัดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
กระดาษห่อแล้วเข้าตู้เย็นโลด
อันนี้ปลากระทงนะจ้าอันนี้แซ่บ
ปลาราคาแพงอย่างนี้น่ะค่ะ
แซ่บ ปลากระทง
ปลากระทงจ้า
ปลากระแยงแบบปลาดุกจั่งซี้ครับ
ปลาแยงปลาดุกแบบนี้โตสองโตไปปลาคอปลาหยังเสียค่ะ
จ้า ผสมกัน
เอามาแล้วก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องไปโลด100 บาทเด้อค่ะถุงหนึ่ง100 บาท ออเดอร์เขามีเรื่อยๆถ้าเขาไม่ได้ปลาหลายกะพี่น้องสนใจกะทักทักคันผู้ใดบ่อยากโอนเงินไว้ก่อนกะทักดูๆเอาค่ะ เพราะว่าจะถึงว่าจะปิดละปีนี้กะที่จริงว่าจะปิดแตะโดนแล้วล่ะ
เป็นแรงครับจริง
เพิ่นแรง
ปลาถึกสะดุ้งดี
เพิ่นแรงมาเนี่ยแดดเขามีเขาได้เฮ็ดเด้อค่ะเพราะว่าเขาใส่แดดธรรมชาติอีหลีเลย คันว่ามีแดดถ้าเสริมกะเฮ็ดธุรกิจนี่บ่ได้เนี่ยค่ะ บ่ได้รายได้จากตรงนี้
ฝนบ่ตกจักเทื่อ ที่
ก็เลยว่าเฮ็ดไปก่อนเนี่ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ตก
นี่ นี่ก็ปลาขะแยงจ้า
ปลากระแยงปลากด
อืม
ปลากดปลาขะแยง
นะแม่นะ
จ้า
ยังสิแซ่บบ่ยังแกบนี่มันน้อย
มีปนไปแน่ตัวใหญ่ตัวน้อยเด้อค่ะ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นทักมาเพิ่นติ๊กมาจั่งซี้เราเสริมหาให้บ่ได้ย้อนหยังมันบ่ได้ตามที่ว่าปลาที่เฮาก็อยากได้เด้พี่น้อง แต่ว่ามันปลาน่ะมันขาดบ่ได้เนาะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้หลายหรือว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้น้อยปลาสะดุ้งก็เลยบอกบ่ได้ว่า นั่นล่ะ ถ้าพี่น้องบ่สนใจถ้าพี่น้องบ่สะดวกที่จะโอนเงินไว้ก่อนจั่งซี้ก็ทักดูๆเอาค่ะ เพื่อความสบายใจของพี่น้องเด้อค่ะ ว่าเสริมก็อยากส่งเร็วๆแฮ่งอยากมัน ส่งเร็วมันก็สะดวกถึงคนขายแล้วก็คนซื้อ คนซื้อก็ได้เร็ว คนขายก็สบายใจเพราะว่าของฮอดมือเพิ่นแล้ว อันนี้ก็ปลาค่อเด้อค่ะ
ของแซ่บปลาค่อร้อน
<laughs> มีปนไปตัวสองตัวน้ำแน่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คือจังรอบนี้ลงไปจั่งซี้ก็พี่เพิ่นก็ไอ้บ่แม่นพี่เพิ่น FC เพิ่นก็สั่งมามันก็หมดไปแล้ว พี่น้องก็ต้องรอรอบที่สองไปจั่งซี้ค่ะ รอรอบที่สองก็ทักเขาเสริมดูๆเอาบ่ต้องโอนเงินก็ได้
นี่
ตรงนี้เขากรอกถุงสิเด้อค่ะแล้วบัดนี้ไอ้ขั้นตอนต่อไปน่ะเราเสริมก็จะไปให้น้องสะใภ้เพิ่นอันอยู่ว่าในบ้านมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะพออยู่นะเฮาใส่บ่ได้เด้อค่ะไฟอันลองเอามาเสียบแล้วมันดัง
ศีล
อันไฟเฮามันบ่เพียงพอนะเนาะเธอเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะไปซีนปิดปากเอาเด้อค่ะ พี่น้อง ซีนปิดปากเอา ตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกัน ปลาแห้งสนิทค่ะขายปลาเดียวก็ได้น้ำหนักดีอยู่แต่ว่า มันยากในการส่งค่ะ มันยากในการส่งไป พอส่งไปแล้วมันการ เกิดเชื้อรา เกิดเชื้อราเกิดอย่างเนี้ยแต่ว่าพี่น้องเพิ่นสั่งไปหลายๆแกะออกจากถุงไว้หมดรถค่ะ เอากระดาษห่อเอา กระดาษห่อแล้วเขาในตู้เย็นก็ได้ หรือว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ไปตากอีกก็ได้เด้อค่ะ มันซ้อนเนาะแม่เนาะปลาแห้ง บ่แม่นแต่พี่น้องคิดอยากเด้อค่ะ พี่น้องในหมู่บ้านเนี่ยเพิ่นก็สั่ง พี่น้องในหมู่บ้านเสริมเนี่ยก็สั่งเสริมแต่ว่าเสริมน่ะก็อยากให้ FC ผู้เพิ่นนั่นอยู่ไกลได้กินก่อน <laughs> ก็เลยบอกแต่เพิ่นว่าบ่มี ส่งให้แต่พี่น้อง FC เอาก่อนค่ะ ในบ้านเพิ่นได้กินตลอดอยู่ดอก งัวก็พอได้เข้าห่มโชคดีอยู่ค่ะงัวจะเสริมบ่เป็นโรคจักโต
เนาะเป็นอยู่มันบ่เป็นหลาย เป็นแน่แต่บ่เป็นหลาย
ไปสองตุ้มแม่นบ่แม่ สองตุ้มโตนั้นนั่น
เป็นโตละตุ้มสองตุ้ม เป็นนั่นมันเป็นบ่เป็นหลายตุ้มเป็น
อืมกระสูตร
ก็มีหลายอย่างเนาะค่ะปลาก็ดีคือกันเด้พี่น้องได้กินปลาหลากหลายอย่าง ปลาขาวเน่เอ้ยปลาขาวเด้อค่ะเบิ้งสีร้องแยกคร่าวๆให้เบิ้งเด้อมีจากปลาขาวเด้อพี่น้อง ขาวหมุน ขาวเก ขาวหางแดงขาวหัวแข็งขาวกุ้ม ขาวยังอีกแม่ขาวคุยหลาน
ขายไทย ขายไทยเด้
เขาไทยนี่นะตัวนี้
ขาวไทยอีกคุณน่ะเบิ้งดูพี่น้องจะขาวแล้วพี่น้องว่าน่ะ
เขาเกเขาไทย
จังว่า จังว่าเขาภาษามาที่จะบอกพี่น้องเลยว่ามันเป็นปลาขาวอีหยังเนี่ย ปลาหยังมาเขากับขัวหมด ยกเว้นปลาบูเด้อค่ะบ่มี <laughs> ปลาบูนี่บ่ให้เข้าใกล้เลยเด้อพี่น้อง ปลาบูบ่เอา ปลาเค็งไปหยังก็มีแน่ ตามที่โตปนกันไป มีหมดมีหยังแน่นแหละพี่น้องตามธรรมชาติค่ะ ตามธรรมชาติ นี่แหละอยู่บ้านทงบ้านนาหมู่ด้วยค่ะนางเลี้ยงงัวไปค่ะเฮ็ดอายุแนวกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป ตอนนี้เขาเหลือแต่สังคมครอบครัวแล้วเนาะแม่เนาะ หมูบวก <laughs> แม่ก็คือกันเด้อค่ะ หมูบวกก็ได้ถามหาแม่ที่เวลาลูกไปขายของน่ะยายหมูเฮ็ดอีหยังซุมื้อนี้ยายหมูอยู่ไส
อยู่ตนาจ้า
อยู่ตะนา แต่เฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็บ่มีเวลาเหงาเลยแม่นบ่แม่
มีเวลาว่างเลย
ซัวว่างซัวรู้ตัวแบบนี้ค่ะ เออหมดพลังแล้วแต่ละคน แล้วก็ไปซีนมัน
นี่
คือจังมือนี่ล่ะค่ะก็ได้สาวกว่าสูง30กว่าสิล่ะพี่น้องมันก็สร้างคนละ3คนละ4ไปกะ หมดไปก็ล้อมือหนาไปจังซี่ค่ะพี่น้อง ล้อมือหนาไปเดปลาซิวอ้าวเนี่ยเป็นจังซี่เด้อค่ะ
อืมซิวเอา
แซ่บ ปลาซิวอ้าวเป็นปลาซิวตัวใหญ่ๆอ๋อมันเนี่ย
เพราะมัน
เนื้อปลาคอมาใส่เพิ่นบ่ปลาคอมาใส่ไป
นี่คือ
เอานี่ออกซะกูมีแง้วไปเสียบ่เถอะ
นี่
3 4 6 8 10 2 4
5
6
7
ไป3เส้น
8 9 9
สาวถุง 23 25
7 8 9 30
30 นับได้หันเลย
สอง สี่ หก แปด
38 เนาะ 38 ได้ 38 ถุงค่ะ กะซั่วสิเด่นแล้วค่ะ ปลามันก็ใส่จำนวนหลายอีหลีเด้อพี่น้อง ซั่วเป็นปลาแห้งออกมาได้ส่ำนี้แหละเนาะแม่เนาะ ปลาสดนะคะ ใส่เป็นจำนวนหลาย แค่ขี้ที่เขาคั่วออกน่ะ เพียเต็มถุงปูลูกับเกล็ดกับหยังนะคะ บักหลายค่ะ จังใดกะคลิปนี้กะสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิมและกะนายหูดำพร้อมครอบครัวนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลืมบอกเนาะค่ะ พี่น้องสนใจกะทักเข้ามาได้เด้อค่ะ ที่ ID Line AN Love เนาะค่ะ ANLOVE 2532 หรือจะโทรศัพท์ก็ได้ที่ 0833436995 เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ